วันนี้ฉันพาแม่นายมาหากินส้มตำกับผัดหมี่ในห้องแอร์พวกแกเอ้ย ชื่อร้านบ้านนายอำเภอแอนด์คาเฟ่ พิกัดร้านก็อยู่ถนนเลียบนคร เข้าซอยกกโพธิ์ใหญ่ ใครมาจากทางในเมืองน่ะ ยูเทิร์นใต้สะพานตะวันแดง แล้วพวกแกก็เลาะตามทางรถไฟมาเด้อพวกแกเอ้ย มาง่ายจังดอก ร้านเขาก็จะเปิด 8 โมงถึง 5 โมงเย็น หยุดทุกวันจันทร์ ซ้ายมือจะเป็นคาเฟ่ ขวามือก็จะเป็นโรงแรม คาเฟ่เขาจะเป็นบ้านไม้สมัยก่อนพวกแกเอ้ย รีโนเวทใหม่อย่างเท่ เมนูก็มีแต่พืชพวกแกเอ้ย พวกฉันก็มาสั่งชุดอีสานโคราชเด้อ ชุดนี่ 269 บาท ชุดนี่จะมีผัดหมี่โคราช มีไก่ย่าง แล้วก็มีส้มตำ ส้มตำนี่ก็จะเป็นส้มตำโคราชดอกนะ แต่ใครจะเอาตำปูปลาร้า ตำไทยก็เลือกได้ เผื่อใครอยากกินอย่างอื่น แม่นายฉันมาว่าอร่อยของเขาดอกเกพวกแกเอ้ย ส้มตำเผ็ดๆ อร่อยๆ กินในห้องแอร์สบายแท้ๆ ที่มันมีมาให้ในชุดดาก็คือไก่ย่างพวกแกเอ้ย ราดน้ำพริกที่เขาให้มาเด้อ มันจะเคยอดได้นี่ยังงี้ แม่นายฉันบอกว่าอร่อยหม้อร้องของแท้แน่นอนพวกแกเอ้ย ยังไม่หมดดอกนา อยู่โคราชที่ขาดไม่ได้ก็คือผัดหมี่โคราชนั่นเด้ ใครชอบเปรี้ยวก็เติมมะนาวจักหน่อย แม่นายฉันชอบแท้เปรี้ยวๆ นี่นะ พวกแกก็ดูถั่วกำลังร้อนๆ นี่เด้ ควันหุยหอมฉุยนะ ไอ้ที่สำคัญนะอร่อยดาพวกแกเอ้ย อร่อยทุกอย่างทุกแนวโพดร้านนี่นะ ไปต่อกันกับต้มแซ่บกระดูกอ่อน ถ้วยนี่นะ 140 บาท กินกับข้าวเจ้าร้อนๆ ของแท้แท้ๆ เด้อพวกแกเอ้ย อร่อยอัศจรรย์นะ ตีมือไหว้หม้อไม่อยู่นะ แม่นายฉันนี่ซดน้ำโฮกๆ เลยแล้ว เสียงว่าโล่งคอแท้ๆ ยังไม่พอไปสั่งสเต็กมาอีก สเต็กจะเป็นสเต็กหมู 139 บาท หมูก็นุ่ม ซอสเขาก็อร่อย ราดซอสมะเขือจะหน่อย อร่อยหม้อร้องพวกแกเอ้ย แล้วก็ยังมีผักสลัดไว้ให้พวกแกกิน กินแกล้มกับสเต็กดาพวกแกเอ้ย ฉันจะพูดว่าสเต็กหรือสเต็กดี ช่างมันเถอะ ความชอบกินผักของพวกฉันนะ สั่งเมนูซีซ่าสลัดมาอีก ถ้วยนี่นะ 69 บาท เป็นผักปลอดสารพิษที่เขาปลูกเอง ปลอดภัยไร้สารแน่นอนพวกแกเอ้ย กินข้าวเสร็จแล้วก็หิวน้ำเย็นๆ นั่นดิ แก้วนี่ 75 บาท เย็นชื่นใจแท้ๆ พวกแกเอ้ย แล้วก็จะมีชาใบเตยให้ดา อันนี้ 59 บาท หอมๆ ใบเตยพวกแกเอ้ย แม่นายฉันมาว่าน้ำแดงโซดากับชาใบเตยน่ะไม่พอดอก ไปล่อชาไทยมาอีกแก้วหนึ่ง แก้วนี่นะ 65 บาท ยังไม่พออีกนะ สั่งลาเต้มาตบท้ายแก้วหนึ่ง ว่าแท้ๆ เสียงว่า แล้วคาเฟ่นี่นะเขามีโรงแรมดาพวกแกเอ้ย ราคาก็คืนละหลักร้อย ไอ้ราคาที่พวกแกเห็นเมื่อกี้นะ มันเป็นของราคาเสาร์อาทิตย์ ถ้ามาวันธรรมดาน่ะลดอย่างละ 100 ถูกแท้ๆ ห้องก็ดีดี เปิดหน้าต่างไปเห็นคาเฟ่เลยพวกแกเอ้ย ใครจะมาหาบ่อนนอนพักผ่อนเปลี่ยนสถานที่ ฉันแนะนำเลยเด้อพวกแกเอ้ย ไปแอบเปิดตู้เย็นเขาพวกแกเอ้ย มีแต่ของชอบฉันบ่แพ้เลยนะ ใครจะมาก็มาเด้อหลักร้อย แล้วโรงแรมเขาก็มีที่ชาร์จรถไฟฟ้าดา มีสองที่นู่นนะ สะดวกสบายแท้ๆ มาเด้อพวกแกเอ้ย